สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องภัยไซเบอร์บนมือถือนะครับ ที่ตอนนี้มันไปอีกขั้นแล้ว มีมัลแวร์ Android ตัวใหม่ชื่อ Godfather ที่แบบกำลังเป็นประเด็นเลยเรื่องขโมยข้อมูลการเงิน อันนี้เราอ้างอิงจากรายงานของ Zimperium นะครับ บริษัทด้านความปลอดภัยมือถือ ก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะมันทำงานยังไงทำไมมันอันตราย แล้วเราจะป้องกันตัวยังไงได้บ้าง
ค่ะ คือตัว Godfather เนี่ยที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ มันไม่ได้มาแบบเดิม ๆ แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่สร้างหน้าล็อกอินปลอมๆอะค่ะ แต่ใช้วิธีที่เอ่อเรียกว่า virtualization
Virtualization
ใช่ค่ะ การจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนขึ้นมาครอบแอปจริงไปเลย
เดี๋ยวหมายความว่ามันไม่ได้สร้างหน้ากากปลอมๆนะครับ แต่มันเหมือนเอ่อยกแอปธนาคารทั้งแอปเนี่ยไปไว้ในที่ของมันเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
โห แล้วมันทำได้ยังไงครับเนี่ย
หลักการก็คือ malware มันจะจะตั้มกลัวเอ่อที่เรียกว่า host app ลงไปในเครื่องเราก่อน ไอตัว host app เนี่ยมันเหมือนเป็นกล่องหรือ sandbox เล็ก ๆ ที่ malware คุมอยู่ข้างในอะค่ะ ซึ่งในนั้นจะมีกรอบการทำงาน virtualization ฝังอยู่ ทีนี้พอเราจะเปิดแอปเป้าหมาย สมมุติเป็นแอปธนาคารนะ Godfather มันจะไม่สร้างหน้าปลอม แต่จะโคลนแอปธนาคารตัวจริงทั้งชุดเลย แล้วเอาไปรันข้างในสภาพแวดล้อมจำลองที่มันสร้างไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไอ้ที่เราเห็นที่เรากดกดเนี่ย มันคือแอปธนาคารจริง ๆ นั่นแหละ แต่มันดันไปรันอยู่ในกรงที่มัลแวร์มันสร้างขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ
แปลว่าทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะกรอกรหัสกดปุ่มยืนยันอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันก็เลยดักข้อมูลได้หมดเลยแบบเรียลไทม์
ใช่เลยค่ะ ดักได้หมดเลย ซึ่งนี่แหละคือจุดที่ทำให้มันอันตรายมาก ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่หน้าตาเหมือน แต่มันคือแอปจริงที่ทำงานอยู่ข้างในนั้นเลย การทำงานมันเลยเหมือนของจริงเป๊ะทำให้เอ่อการตรวจจับแบบพื้นฐานหลายอย่าง อาจจะมองข้ามไป
อืม
ผู้ใช้เองก็สังเกตความผิดปกติได้ยาก ยากมากจริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ ครับ ที่แอปที่เราไว้ใจกลายเป็นแบบ เออเหมือนหุ่นเชิดได้ แล้วพวกมาตรการความปลอดภัยในแอปเองล่ะครับ พวกรหัส โอ ที พี หรือการแจ้งเตือนยืนยันต่าง ๆ นี่พอจะช่วยได้ไหมครับ ในเมื่อมาแวร์มันคุมข้างนอกหมดเลย
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ เพราะพอมันคุมสภาพแวดล้อมจำลองได้เนี่ย มันก็เลยดักจับข้อมูลที่แสดงผลบนจอ หรือแม้แต่การกดปุ่มต่างๆ ข้างในแอปโคลนได้ด้วยทำให้มาตรการที่ทำงานอยู่ภายในตัวแอปเอง อาจจะไม่พอที่จะป้องกันการดักข้อมูลในระดับนี้ได้ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ขอบเขตความเสี่ยงมันเป็นยังไงบ้างครับเอ่อเห็นว่าเป้าหมายหลัก ๆ ตอนนี้คือที่ตุรกี
ใช่ค่ะ แคมเปญล่าสุดที่เจอนี่พุ่งเป้าที่ตุรกีเป็นหลัก แต่ว่าจากการวิเคราะห์โค้ดนะคะ พบว่า Godfather เนี่ยมันถูกเขียนมาให้โจมตีแอปได้เอ่อมากกว่า ห้าร้อย รายการทั่วโลกเลย
โหห้าร้อยเลยเหรอครับ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากอะไรแบบนี้ได้ยังไงบ้างครับ พอจะมีทางไหม
มีค่ะ มีหลักปฏิบัติสำคัญสำคัญที่ทาง Zimperium เขาแนะนำมา ห้า ข้อนะคะ ข้อแรกเลยคือ ติดตั้งแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้น ก็คือ Google Play Store หรือ App Store โดยตรง พยายามเลี่ยงการติดตั้งไฟล์ .apk จากเว็บแปลกๆ หรือแหล่งที่เราไม่แน่ใจเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อ สอง ก็คือเปิดใช้งาน Google Play Protect บน Android ของเราไว้เสมอ อันนี้มันเหมือนเป็นด่านแรก ๆ ที่ช่วยสแกนแอปอันตรายได้
ข้อ สาม อันนี้สำคัญมาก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 เลยนะคะ คืออ่านสิทธิ์การเข้าถึงหรือ permission ที่แอปขอเนี่ยอย่างละเอียดเลยก่อนจะกดอนุญาต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิ์ที่ชื่อว่า accessibility service หรือบริการช่วยเหลือพิเศษ
Accessibility Service
ใช่ค่ะ เพราะนี่คือช่องทางหลักเลยที่มัลแวร์แบบนี้ใช้ในการเอ่อควบคุมหน้าจอ อ่านข้อมูลหรือแม้กระทั่งกดปุ่มแทนเราได้เลย ซึ่งมันจะทำสิ่งเหล่านี้ภายในแอปที่มันโคลนขึ้นมานั่นแหละค่ะ ถ้าเจอแอปแปลกๆ ไม่เกี่ยวกันเลย แต่มาขอสิทธิ์นี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
ครับครับ ต้องเช็คดี ๆ เลย ข้อ สี่ ก็คือหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS แล้วก็ตัวแอปต่างๆ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอ เพราะผู้พัฒนาเขาจะคอยอุดช่องโหว่ความปลอดภัยอยู่เรื่อย
และข้อสุดท้ายค่ะ คือมีสติแล้วก็คอยสังเกตความผิดปกติเวลาใช้งานแอป โดยเฉพาะแอปการเงิน ถ้าเจออาการแปลกๆ เช่น หน้าจอค้างแปลกๆ หรือมีข้อความอะไรไม่รู้โผล่มา หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ มันทำงานไม่เหมือนเดิม ให้รีบหยุดใช้เลยค่ะ แล้วก็ตัดเน็ต แล้วรีบติดต่อธนาคารโดยตรงเลยเพื่อตรวจสอบทันที
ๆ สรุปก็คือ Godfather นี่มันยกระดับภัยคุกคามไปอีกขั้นจริง ๆ ด้วยเทคนิค Virtualization ที่สร้างแอปโคลนที่เหมือนจริงมากจนแทบแยกไม่ออก การป้องกันก็เลยต้องเริ่มตั้งแต่ต้นทางเลย คือเรื่องแหล่งติดตั้งแอป การเช็คสิทธิ์ permission โดยเฉพาะ Accessibility Service และการสังเกตความผิดปกติเวลาใช้งานอยู่เสมอ
ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือ ในเมื่อเทคโนโลยีอย่าง virtualization เนี่ย มันถูกเอามาใช้เลียนแบบแอปได้แนบเนียนขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่ออนาคตของความปลอดภัยบนมือถือบ้างคะ เราจะยังเชื่อมั่นในแอปที่เราใช้ได้ยังไง ถ้าสิ่งที่ตาเห็น มันอาจจะไม่ใช่เครื่องยืนยันความปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว นี่อาจจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องช่วยกันหาคำตอบนะคะ เพื่อสร้างความไว้วางใจในระบบนิเวศของแอปมือถือในยุคต่อไปค่ะ